ต้องหาหม้อแต่ละวันนี่หาแต่หม้อไอ้นี่สมน้ำหน้าทุกวันนี้เพ้อหาฝาหม้อเป็นจังไดเป็นจังได <laughs> เห็นไหมพี่พี่จิติมาทุกวันนี้เป็นไงเป็นไงล่ะเพ้อหาแต่ฝาหม้อ <laughs> เต้นก็ยังต้องเอาฝาหม้อมาปิดมันไม่มีฝาหม้อมันขาดฝาหม้อมันเป็นยังไง <laughs> คราวหน้ามันเต้นเอาหม้อมาคู่กับฝาหม้อเลยนะ <laughs> น้องเมฆสวัสดีค่ะ เนี่ยพี่เขยพี่เขยไหลอ่อนแอไหลบอบบางไหลยกของก็ไม่ได้นั้นไหลทำอันนั้นก็ไม่ได้ไหลทำนี้ก็ไม่ได้เพราะว่าไหลเป็นคนอ่อนแอตั้งแต่เกิดไหลเป็นคนบอบบางตั้งแต่เกิดพี่บอยสวัสดีค่ะนะพี่เขยมาช่วยหน่อยสิพี่เขยมาช่วยหน่อยตอนนี้ไหลอ่อนแอแล้วนะตอนนี้ไหลหน้าขาวแล้วนะตอนนี้ไหลปากแดงแล้วนะพี่เขย อะไรของมัน แต่ละวันไม่ได้ใส่ร้ายใครนี่มันน่าจะตุยนะ แล้วไหลเนี่ยมันปิดกั้นปิดกั้น ความสุขความเจริญของพ่อแม่นะ ถ้ามีใครที่จะมาหยิบยื่นพ่อแม่ไอ้ไหลเนี่ยมันจะส่องกล้องกราดไปทั่วเลยนะมันจะส่องกล้องเลยใครเข้ามาใกล้พ่อแม่มันไม่ว่าจะหยิบยื่นหรือว่าอะไรทั้งสิ้นมันจะส่องกล้องกราดเลยนะใครเข้ามาแตะใครเข้ามาใกล้นี่นะ มันจะประจานค่ะ ใครให้เงินพ่อแม่มันใครให้ข้าวให้แกงให้ของกินพ่อแม่มันนะมันจะประจานเลยมันคือเจ้ากรรมนายเวรของพ่อแม่ที่มันเอาเกาะมาล้อมมาเอากรอบมาล้อมแม่ไว้เอากรอบมาล้อมพ่อไว้ใครห้ามเข้าใกล้สองคนนี้เหมือนขังคุกสองคนนี้เหมือนเอาเหมือนเอาคุกมาขังเหมือนเหมือนขังสองสองคนเนี้ยนะคะ เขาทำเหมือนเขาขังสองคนนี้ไว้แล้วเขาผูกพันธนาการคนชราสองคนนี้ไว้ใครเข้าใกล้ใครหยิบยื่นเอาข้าวปลาอาหารอะไรให้มันไม่ให้ห้ามให้ข้าวห้ามให้ขนมห้ามให้อาหารห้ามให้เงินทองนะ ไอเนี่ยมันพันธนาการพ่อแม่ค่ะดูดีๆนะคะมันขังพ่อขังแม่ไม่ใช่มันรักพ่อรักแม่นะ คือเอาจริงๆคนเราถ้ามีคนหยิบยื่นนะไม่ว่าจะเป็นแค่ขนมของกินเงินทองหรือว่าอะไรเล็กๆน้อยๆเสื้อผ้าของสวยงามหรือว่าอะไรหยิบยื่นของขวัญคือไม่ว่าใครร้อยคนสิบคนหรือว่าหนึ่งคนจะหยิบยื่นเนี่ยนะคะมันก็คือสิ่งพิเศษที่ทำให้จิตใจเขามีความสุขถูกไหมคะ แต่เนี่ยเขาขังพ่อขังแม่เขาขังด้วยจิตใจของเขาเองเขาขังจากอคติของเขาเองเขาขังสองคนนี้นะ เลือกที่จะให้กินอะไรก็ได้นะเขามีสิทธิ์ชี้เป็นชี้ตายคนนี้ห้ามเอาของมาให้คนนั้นให้ได้นะฉันจะให้เขากินแต่ไข่ก็ให้กินแต่ไข่นะใครมีอาหารดีๆหรืออะไรอย่างอื่นที่ดีๆ ฉันจะให้กินหรือไม่ให้กินก็สิทธิ์ก็ขึ้นขึ้นอยู่กับฉัน เขาขังเขาขังสองคนนี้มันเป็นเจ้ากรรมนายเวรของพ่อของแม่ ใครคนข้างนอกจะเข้าใกล้สองคนนี้ไม่ได้เหมือนสองคนนี้ถูกพันธนาการไว้แล้วโดยไอ้ไหลขังพ่อขังแม่คนอื่นจะหยิบยื่นไม่ได้ค่ะสิทธิ์ขาดอยู่ที่ไอ้ไหลอยู่ที่ผู้คุมไอ้ไหลถือกุญแจอยู่นะไอ้ไหลเป็นคนเดียวที่ถือกุญแจอยู่แล้วก็จะอนุญาตให้กินของกินแบบไหนก็ขึ้นอยู่กับไอ้ไหลจะอนุญาตให้ใช้ของกินของใช้หรือว่าคบกับใครคุยกับใครจะอนุญาตให้ใครมาเยี่ยมก็แล้วแต่ไอ้ไหล <laughs> จริงไหมทุกคนว่าจริงไหมคะ นะ ใครจะมาเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่ใครจะเข้าเยี่ยมสองคนนี้ใครจะเอาอาหารเอาเสื้อผ้าเอาของดีของใช้อะไรมาให้ต้องผ่านผู้คุมไหลก่อนไหลถือกุญแจอยู่อย่างนี้นะป้านายหวัดดีค่ะอืมค่ะป้านายหนูไม่รู้จะว่ายังไงนะ ไหลถือกุญแจอยู่ถึงแม้ว่าจะมีใครอยากจะช่วยเหลือเท่าไหร่ไอ้ไหลมันมีอำนาจ ไหลบอกคนนี้ไม่ต้องเข้ามาไม่อนุญาตให้เข้าเยี่ยมนะไอ้คนนี้อนุญาตให้เข้าเยี่ยมของกินอันนี้อนุญาตให้เอาเข้ามาให้กินอันนี้ห้ามเอาเข้ามาเสื้อผ้านู้นเหรอไม่ต้องเอามาเอาไป ขึ้นอยู่กับไหลบัญชา มันเป็นแบบนี้จริงๆนะคะพี่ พี วี เอส ไหลมึงคิดดูดีๆนะว่าสิ่งที่กูพูดถ้ามึงไม่อคตินี่นะมันคือเรื่องจริงไหลมึงเป็นผู้คุมพ่อมึงเป็นผู้คุมแม่ ใครจะเอาของกินอันไหนอะไรมาให้พ่อมาให้แม่ไม่ได้มึงมีกล้องวงจรปิดต่อให้แอบเอามาให้ตอนมึงไม่อยู่ก็ไม่ได้มึงมีกล้องวงจรปิดมึงล้อมพ่อล้อมแม่ไว้หมดแล้วแล้วมึงขังเขาให้อยู่ในกรอบที่มึงต้องการขังเขาด้วยอคติของมึงนะมึงใช้จิตใจของมึงขังพ่อแม่ไว้เขาอยู่ที่บ้านเขาอยู่สองคนใครจะเอาของกินเอาของดีเอาอะไรมาหยิบยื่นไม่ได้ค่ะมึงดูกล้องวงจรปิดอยู่แล้วใครจะกล้าเข้าไปใกล้ใครจะกล้าเข้าไปเยี่ยมใครจะกล้าเอาของกินของใช้เข้าไปให้พ่อให้แม่แล้วสิ่งนี้มันไม่ใช่รักพ่อรักแม่นะคะมันเป็นการขังพ่อขังแม่ขาดโอกาสที่จะออกไปสู่โลกภายนอกขาดโอกาสที่จะไปมีปฏิสัมพันธ์กับคนข้างนอกที่เขาหวังดีกับเราหวังดีกับพ่อกับแม่ ไอ้ไหลมันขังพ่อขังแม่ค่ะมึงพันธนาการพ่อแม่มึงรู้ไว้ด้วย นี่ไม่ใช่ถ้อยคำใส่ร้ายหรืออะไรมันเป็นเรื่องจริงมึงลองคิดดู ต่อให้มึงนอนอยู่นาและพ่อแม่อยู่ที่บ้านใครจะมาหยิบยื่นพ่อแม่เข้าใกล้ไม่ได้เลยค่ะเพราะมึง ควบคุมเขาจากกล้องวงจรปิดนะ มึงควบคุมสองคนนี้จากกล้องวงจรปิด ใครแตะก็ไม่ได้ใครโทรหาก็ไม่ได้มึงบันทึกเสียงไว้หมดแล้วโทรศัพท์ของเขามึง ติดบันทึกเสียงอัตโนมัติไว้หมดแล้ว มันเป็นโลกนะจริงๆนะพี่นิสาโทรศัพท์ของพ่อโทรศัพท์ของแม่ มันไปบันทึกเสียงอัตโนมัติไว้หมดแล้วมันไปตั้งอัตโนมัติไว้หมดแล้วใครโทรเข้าหาแม่มันเช็คได้หมดเอาเสียงมาเปิดประจานแล้วใครจะกล้าโทรหาแล้วใครจะกล้าเอาแกงไปส่งใครจะกล้าไปหยิบยื่นสิบบาทยี่สิบบาทใครจะกล้าเอ่ยปากถามใครจะกล้าชะโงกหน้าเข้าไปในกล้องในบ้านในขอบเขตบริเวณเพราะฉะนั้นพ่อกับแม่ขาดโอกาสในการรับ สิทธิการสิทธิพิเศษอะไรพวกนี้ที่มาจากคนอื่นทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับไอ้ไหลไอ้ไหลเอาแกงหอยมาให้กินก็คือได้กินแกงหอยไอ้ไหลอนุญาตให้คนนั้นเอาอะไรมาให้กินก็คือได้กินถ้าไหลไม่อนุญาตก็คือไม่ได้ ไหลควบคุมพ่อแม่ไหลบงการพ่อแม่นะอันไหนที่มึงอนุญาตเขาถึงจะได้กินเขาถึงจะได้ใช้ ไม่ต่างอะไรจากนักโทษเลยพ่อกับแม่ที่มึงเอ่ยปากว่ารักรักรักนะ นี่ไม่ใช่เนี่ยไม่ใช่การรักพ่อรักแม่ มึงไม่ได้ให้สิทธิ์ไม่ได้ให้อิสระเขาที่จะเลือกคบใครหรือว่าคุยกับใครหรือว่าเลือกรับของขวัญของอะไรจากใครคนอื่นเลยมึงควบคุมเขาทุกสิ่งทุกอย่างแม้แต่โทรศัพท์มือถือก็ไม่มีอิสระไม่ต่างอะไรจากนักโทษเลย พี่แชล่มสวัสดีค่ะสองคนนี้ไม่ต่างอะไรจากนักโทษเลย พ่อนะพ่อต้องทำงานให้มึงถ่ายคลิปงานหนักงานเบามึงเป็นคนถ่ายคลิปแล้วพ่อเป็นคนทำเป็นคนทำงาน จะยกแบกหามจะทำอะไรงานหนักงานเบามึงเป็นคนถ่ายคลิป พ่อเป็นคนทำแล้วก็มาไลฟ์สดอ้างว่าผมบอบบางผมเปราะบางผมไม่แข็งแรงยายโฉมสวัสดีจ้า เธอขังพ่อขังแม่เธอควบคุมเขาเธอไม่ให้อิสระสองคนนั้นไม่ได้ต่างจากนักโทษ นะ ไม่เคยมีเลยที่วันนี้ไหลหาปลาได้นะไหลจะต้มปลาทำให้แม่กินนะไม่มีโมเมนต์นี้ไม่มีคอนเทนต์นี้เลยวันนี้ผมไปตกปลามาครับผมไปตกปลาผมได้ปลามา ผมจะทำวันนี้เมนูทำต้มปลาทำแกงปลาทำให้พ่อให้แม่กินได้ปลามาแล้วนะผมจะทำอาหารแม่ผมกำลังนึ่งข้าวแต่ว่าผมจะเป็นคนที่ทำปลาทำแกงนะเราจะทำกินกันแม่นึ่งข้าวอยู่อ่ะไหลทำปลาปลาที่ผมหามาได้ผมจะทำกับข้าวผมจะต้มแกงนะเอามาให้พ่อให้แม่พอพ่อเลิกจากนามาพ่อไปนาใช่ไหมพ่อเลิกจากนามาผมทำกับข้าวแล้วแม่นึ่งข้าวแล้วมามากิน
ทองประกายแสง ทีเนี้ย พอเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยณตอนนี้เนี่ยผมจะบอกให้นะ ต่อให้พ่อพระเอกเขาแพ้ ทั้งสองศาล ต่อให้พ่อพระเอกเขาแพ้ทั้งสองศาลเนี่ย คุณไม่สามารถที่จะไปทำลายความรู้สึกของ เอฟ ซี ผอตอได้หรอก อืม ไม่ใช่ไม่ใช่สายตาของนางไม่ได้ไม่ได้น่าไว้วางใจมันเป็นสายตาที่น่ากลัว จริงๆนี่คือสายตาของคนที่น่ากลัว ไม่น่าคบแล้วก็ไม่น่าเข้าใกล้เลย มันเป็นสายตาของคนที่ผมเชื่อว่าลองดูดีๆสิ นางทองนี่คือสายตานี่ไม่ไม่น่าเข้าใกล้ ไม่น่าเข้าใกล้เลย อืม ไม่น่าเข้าใกล้แล้วก็ไม่ควรคบแล้วก็ไม่ควรยุ่งไม่ควรคบไม่ควรยุ่งไม่ไม่ควรเข้าใกล้ อันนี้ผมบอกตรงๆนะ บุคคลบุคคลนี้ไม่ควรไม่ควรเข้าใกล้เลย ไม่ควรเข้าใกล้ครับ อืม ผมบอกตรงๆใครเข้าใกล้ใครเข้าใกล้ผู้หญิงคนเนี้ย ผมบอกได้เลยอันนี้อันนี้บอกตรงๆนะผมบอกได้เลยว่าเรียบร้อย นรก อืมนรก สวัสดีคุณโซพี่กับผม ใครเข้าใกล้ผู้หญิงคนนี้คือนรก อันนี้บอกตรงๆสิ่งที่เขาดังขึ้นมาได้สิ่งที่เขาดังขึ้นมาได้สิ่งที่เขายังมีชื่อเสียงอยู่เขายังมีโน่นนั่นนี่อยู่มีคนนั่นนี่อยู่ตอนเนี้ยคนที่เกาะ คนที่เกาะลูกกินอยู่ในนิทานเรื่องนี้คือมันล้วนๆไม่ได้ไม่มีความสามารถอะไรเลยนางทองนางทองเกาะลูกกิน ลูกไหนผมไม่รู้นะลูกแก้วเหรออ๋อลูกแก้วไว้ตายเลย เออนางทองเกาะลูกแก้วนางทองเกาะลูกแก้วทำมาหาบริโภค เออเป็นอย่างนั้นนะ ตอนเนี้ยคุณคุณลองสังเกตดูนะพ่อพระเอกและแม่นางเอกอยู่ในนิทานนี้เขาไม่ได้สนนะเขามีคอนเทนต์ของเขา วันนี้เขาก็ไปเยี่ยมพ่อพระเอกเห็นไหมเขามีกิจกรรมของเขาอยู่ที่จำปาดงนะ เขามีกิจกรรมของเขาเขาไม่จำเป็นเขาไม่จำเป็นต้องมายุ่ง วุ่นวายเขาไม่จำเป็นต้องมายุ่งวุ่นวายกับเรื่องกับเรื่องนี้เลยไม่จำเป็นเลย อืมมันเป็นอย่างนั้นนะ ไม่เป็นอย่างนั้นคนที่เกาะลูกแดก คนที่เกาะลูกแดกก็คือก็คือนางทองอยู่ในนิทานเรื่องนี้เกาะลูกแดกล้วนๆ
สันนะคะสันสันเป็นคนที่เสียศูนย์นะคะนะคะ
อีเด้น่ะเออาแล้ว
สันนะคะสันเป็นคนที่เสียศูนย์นะคะสันร้องไห้สันเสียใจ
เฮ้ย ไอ้อีหลีเด้น่ะ เออใครล่ะเป็นคนที่ คนใครล่ะเป็นคนที่เกาะลูกแดกล่ะโอ้ยตายแล้วเอออีหลีเด้ เวลาไปขึ้นศาลแค่พวก
สันนะคะเป็นคนที่เสียศูนย์นะคะ
ตลอดเลยอ้างไงอ้างไง <laughs> มันเป็นอย่างนั้นผมถึงบอกแล้ว ผมถึงบอกแล้วคือไม่มีตอนเนี้ยคนที่กอดแดกอืมเอาลูกออกมาทำมาหากินเนี่ยนะอันนี้อันนี้เล่านิทานให้ฟังนะครับผม อ่าลูกไหนกูไม่รู้นะลูกแก้วหรือเปล่าไม่รู้นะ เออตอนนี้คือตอนนี้ต้องหาเงินไงต้องรีบหาเงินไง ต้องรีบหาเงินอ่า <laughs> นี่แหละคนคนที่เกาะลูกบริโภคเนี่ยนี่นะ ใครที่จะแบบ
ฉันไม่ยอมใครจะไปถ่ายกระดูกของลูกของฉันไม่ได้นะคะ
เออบัดไก่บ่มีผู้ใดไปกระหกบัดนี้มีแต่ใบไม้เต็มพี่น้องพี่น้องเลย อีดี นี่แหละ นี่แหละคือคนที่ทำมาหาบริโภค นี่แหละคือคนทำมาหาบริโภคกับกับลูกของตัวเอง อืมนั่นแหละ มันเป็นอย่างนั้น ตอนนี้ตอนนี้เริ่มเริ่มเอาพฤติกรรมเดิมๆผมใช้คำนี้ไหมผมใช้คำนี้ว่าเริ่มเอาพฤติกรรมเดิมๆเอาพฤติกรรมเดิมๆมาใช้ เอาพฤติกรรมเดิมๆมาใช้แล้วเริ่มพูดถึงเรื่องพ่อ เรื่องแม่ เรื่องญาติวนเวียนอยู่นี้แล้วก็ทวงบุญคุณแล้วก็ทวงบุญคุณจริงๆ อืม เขาจะเขาจะก็อย่างเงี้ยทวงบุญคุณ เออ นะ คือตอนเนี้ยตอนเนี้ยผมผมบอกผมบอกได้เลยนะคืออดีตสามีของใครบางคนนี่เขาเขาไปดีแล้วเขาพูดอะไรชัดเจนที่สุดแล้วนกเนี่ยมันออกจากกรงแล้วไม่มีทางที่จะบินเข้าไปโดนขังเหมือนเดิม ไม่ไม่มีทางที่จะเข้าไปโดนขังเหมือนเดิมจริงๆอันนี้ผมบอกตรงเออนั่นแหละ อันนี้บอกตรงนะ ไม่มีทางนกมันบินออกจากกรงแล้วมันไม่มีทางบินเข้ากรงหรอก เออตอนนี้คิดวิ่งบนไงตอนนี้วิ่งบนเรื่องเรื่องเพศเออเรื่องเพศ ไอ้ไอ้ไหล จริงๆเนี่ย ผมก็ไม่อยากจะคุยเรื่องนี้นะเออผมก็ไม่อยากจะพูดเรื่องนี้หรอกจริงๆแล้วเนี่ย มันก็คิดไปได้เนาะอุบาทเนาะมันก็อุบาทเนาะจริงๆนะ เออไอ้ไหลจะไปพี่คงพี่เขยเปิดตูดเปิดดากโอ้ยสมองสมอง <laughs> ไป หมดไปหมดแล้วสมองสมอง เอาจริงๆสมองสมองนี่ไปหมดแล้ว เออจะไปเอาตูดกันเลยโอ้มันคิดได้ไงมันอุบาทจริงๆนะ เออ เออผมก็ผมก็ว่างั้นแหละ คืออะไรอะไรเกี่ยวกับตูด เติดโอ้ยจะเป็นพี่บาพี่บอ จริงๆแล้วผู้ชายเขาผู้ชายเขาไปกินเหล้าด้วยกันอืมไอ้ไหลกับไอ้ไหลกับนั้นก็ไปกินเหล้าด้วยกันมันเป็นปกติ พี่ๆทุกคนผู้ชายมันกินเหล้าด้วยกันมันต้องเอาตูดกันเหรอมันไม่ได้เกี่ยวเราสนิทกันเราสนิทกันกับพี่เขย เราน่ะสนิทกันกับพี่เขยก็ไปกินเหล้าด้วยกันการกินเหล้าด้วยกันไม่ต้องเอาไม่ไม่ได้เกี่ยวกับเอาตูดกันไม่ได้เกี่ยวกับจะไปโอ้เอ๊ะเอ๊ะเอาด่ากัน ความคิดอุบาท อืมคนแบบนี้เขาเรียกว่าความคิดอุบาท อันนี้บอกตรงนะ สนิทกันเป็นเพื่อนกัน เรากับน้องเขยกับพี่เขยก็เป็นธรรมดาก็กินเหล้าด้วยกันคุยกันก็ปกติแล้วคนมันความคิดอุบาทความคิดอุบาทมันคิดไปได้ไงว่าจะไปเอาตูดกันไม่ได้เกี่ยว ไม่ได้เกี่ยวเลย